งเตือนซะหน่อยใครที่ไปใช้ บริการอุโมงค์ทางลอดแยกรัชดาท่าพระอาจจะต้องระวังครับคุณเปิ้ลคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆเนี่ยนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบปีเขาก็ขับรถอยู่ดีๆฮะขับรถอยู่แล้วก็มีหลานเนี่ยก็นั่งมาด้วยเออเป็นลูกชายครับนั่งมาด้วยจู่ๆตกหลุมครับ
ค่ะ อืม อืมแต่ตกหลุมโอ้โห
นี่นะครับเกิดขึ้นโอ้โหลงไปทั้งคันแบบนี้เลยนะฮะ
คือคือใช้คำว่าหน้าทิ่มเลยได้ไหมคะ
โอ้สองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี่เองครับตำรวจสน.ตลาดพลูเนี่ยก็รับแจ้งเหตุรถตกถนนครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บบริเวณจุดก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดแยกรัชดาท่าพระถนนรัชดาท่าพระปากซอยสิบเจ็ดนะครับแขวงตลาดพลูเขตธนบุรีคือที่เกิดเหตุเนี่ยเขาเป็นโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดถนนรัชดาท่าพระตัดกับถนนราชพฤกษ์ฝั่งมุ่งหน้าไปท่าพระครับแล้วก็มีเครื่องจักรกลหนักมีอุปกรณ์ก่อสร้างอยู่เต็มไปหมดเลยครับแล้วก็อยู่บริเวณพื้นผิวการจราจรฝั่งซ้ายสุด จากการไปตรวจสอบในหลุมในบ่อเนี่ยเป็นบ่อน้ำขนาดกว้างสี่เมตรยาวห้าสิบเมตรลึกถึงสิบเมตรครับซึ่งก็ขุดไว้เตรียมจะย้ายสายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยลงสู่ใต้ดิน แล้วก็ในหลุมก็อย่างที่เห็นครับรถสีขาวคันนี้ก็เป็น โตโยต้ายาริสนะครับทะเบียนกรุงเทพลงไปสภาพที่หัวรถพุ่งจากพื้นถนนลงไปปักคาอยู่ปากบ่อครับ
ค่ะ
ในรถก็มีนางเขมกรก้องธนานนท์อายุเจ็ดสิบปีซึ่งเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเคล็ดขัดยอกส่วนนายวรัตน์ก้องธนานนท์ ลูกชายของนางเขมกรเนี่ยอายุยี่สิบห้าปีที่นั่งมาด้วยกันก็ปากแตกครับเบื้องต้นทั้งคู่ให้เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วก็ยังไม่ประสงค์ที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลนะครับ
คือไปสอบถามคนขับขี่เนี่ยนางเขมกรก็ให้การนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองขับรถออกจากบ้านมาจากบ้านย่านท่าพระเนี่ยจะไปหาซื้อกับข้าวที่ตลาดพลูพอซื้อเสร็จกำลังจะเดินทางกลับบ้านขับรถมาอยู่ดีๆเนี่ยจากถนนรัชดาท่าพระกำลังจะขึ้นสะพานมุ่งหน้าไปแยกท่าพระนะคะระหว่างนั้นเนี่ยก็ขี่มาเลนซ้ายเรื่อยๆนะขับขี่มาเลนซ้ายเรื่อยๆก็ไม่เห็นนะว่ามีการวางป้ายก่อสร้างหรือป้ายบอกทางหรือว่าไฟส่องสว่างอะไรแต่อย่างใดเธอก็ไม่รู้อะว่ามีการก่อสร้างอยู่ตรงนั้น
อืม
ไม่รู้เลยนะคะเนื่องจากว่าไม่มีการติดป้ายอะไรเลยก็เลยขับมาเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะจนรถตกลงไปในหลุมแล้วก็มีคนช่วยออกมาจากรถโชคดีที่ว่าอุ้ยตัวเองเนี่ยคาดเข็มขัดนิรภัยนะไม่งั้นเนี่ยอาจจะบาดเจ็บหนักกว่านี้นะคะไปฟังเสียงของคุณเขมกรแล้วก็ลูกชายกันหน่อยค่ะ
ครับ
ไม่มีเลยค่ะนี่เรื่องจริงนะ
คือเจ้มั่นใจเลยว่าไม่มีเลยนะ
โอ้โห ถ้ามีนะเราคงไม่เข้ามาหรอก
อ๋อก็คือว่าไม่มีไฟสัญญาณแสดงเลยว่า
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
กั้นพื้นที่ห้ามเข้าอะไรอย่างนี้นะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่จริงๆถ้าเมื่อกี้ปล่อยแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาเนี่ยปล่อยแบบเนี้ย
ไม่มีกั้นเลยนะครับ อ๋อครับ
ทำไมเมื่อกี้ไม่ปล่อยแบบนี้ล่ะ
ก็คือมันก็คือว่ามืดเลย
มืด
เรามองอะไรไม่เห็นเลย
แล้วไม่มีไฟส่องด้วย
อืมแล้วเราวิ่งทางนี้บ่อยไหมเกี่ยวกับเราไม่ชินทางอะไรไหมครับ
อ๋อวิ่งทางนี้ก็ก็ส่วนมากกลางคืนเราก็ไม่ค่อยอยากจะออกเพราะว่าวันนั้นเจอทีที่เล่าให้คุณฟังอ่ะ
เหมือนพยายามแบบพอมันใกล้มากๆอ่ะมันใกล้มากๆมันก็จะมีลางๆว่าเป็นหลุม มันใกล้มากแล้วอ่ะเข้าใจป่ะพี่
ก็คือเลี้ยวซ้ายเข้ามา เราเลี้ยวเข้ามาในที่มันไม่มีอะไรกั้นหรือยังไงครับ
ใช่ มันไม่มีอะไรการพี่
มีสัญญาณไฟอะไรบอกไหมเอ่ย
ไม่มีไม่มีเราก็ไม่ไม่มุดเข้ามาหรอก
ไม่มีพี่ มันโล่งๆอ่ะแล้วพอมันเข้ามาปุ๊บอ่ะมันก็
มันมืดเนี่ย
คือ ตาผมอ่ะเห็นตอนที่มันแบบใกล้แล้วอ่ะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วพอบอกแม่แล้วมันไม่ทันแล้ว
ไม่ทันอ่ะ
ก็คือเบรกไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
มันลงเลย
ก็คือรถล่วงลงไปเลย
ใช่เพราะมันแบบประชิดแล้วอ่ะ
เรา เวลานั้นเรา
อืมเดชะบุญมากเลย
โอ้โห นี่เมื่อสักครู่ยังเห็นลูกชายในปากยังมีเลือดซิบๆอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ คือลูกชายก็บอกว่าเห็นแหละ
ครับ
แต่ว่าเห็นแล้วมันมันถึงแล้วอะ
เออ
เห็นแล้วมันก็จะลงไปแล้วก็เลย
มันกระชั้นแล้วใช่ไหมฮะ
บอกแม่แม่ก็เบรกไม่ทันขนาดแม่ขับมาไม่เร็วนะขับมาเลนซ้ายนะคะ
เออ
แล้วมันก็ลงหลุมไปแบบนี้แหละ
แหมก็ต้องแจ้งเตือนระวังซะหน่อยฮะคุณผู้ชมมีใครอยู่แถวนั้นบ้างหรือเปล่านะลอง
ค่ะ ค่ะ <laughs>
มาคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าตรงนั้นเนี่ยเวลาช่วงค่ำๆช่วงดึกๆเขามีการก่อสร้างเอาสายไฟลงดินกันหรือเปล่าแล้วเขามีไฟส่องสว่างมีป้ายแจ้งเตือนอะไรบ้างไหมนะครับซึ่งเรื่องนี้พนักงานสอบสวนสน.ตลาดพลูก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็บันทึกภาพทั้งหมดเอาไว้นะครับก่อนจะประสานรถยกมาดำเนินการยกรถของผู้เสียหายออกจากหลุมครับส่วนการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีการเรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไป
ค่ะ ค่ะ